สำหรับฝาท้ายก็จะมีปุ่มเปิดปิดให้สองจุดนะครับสำหรับปุ่มแรกอันนี้ไว้เปิดปิดเฉยๆเนาะสำหรับปุ่มขวานี่คือสำหรับการที่ปิดปุ๊บประตูรถจะล็อกให้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องมีกุญแจอยู่ด้วยถึงสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วผมมีทริคอีกนิดนึงนะครับที่สามารถทำให้เราตั้งค่าของฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับเช่นเราอยู่ในพื้นที่จำกัดนะอาจจะกลัวเปิดสูงไปแล้ว ฝาท้ายไปกระแทกกับหลังคาหรือ วัสดุข้างบนนี้นะครับ ตั้งค่าง่ายๆนะครับหนึ่งเปิดมาแล้วล็อกพยายามให้อยู่ในมุมที่เราแค่ต้องการจะ เปิดให้สุดแค่นี้แล้วกดปุ่มฝั่งซ้ายนี้ค้าง จนขึ้นเสียงปี๊ดยาวๆแบบนี้นะครับ เวลาเปิดนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมา สูงสุดแค่ตามจุดที่เราเซตไว้แบบนี้เลยนะครับ อ่าเป็นไงครับ